กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ น้องก้อยอั่น สิพาพี่พาน้องมาเบิงสวนผัก น้อยๆค่ะ เป็นผักอีตู ก็คือว่ามันยาวแล้วต้องตัดใส่ตู้แข็งไว้เอาไว้กินแบบว่ายามมันบ่มีค่ะพี่น้อง ตัดออกมามันก็แตกอีกนะคะพี่น้อง ผัก หรือว่าใบแมงลักนั่นเองนะคะ งามงามค่ะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดกระถางสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง บัดยามมันบ่มีเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้แหน่หรือว่า ไปซื้อตามร้านจีนมันก็แพงอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ของมันขึ้นราคาพี่น้อง แต่กี้ผักเคยซื้อแบบว่าถุงน้อยๆถุงละสองสามยูโรถุงละยูโรกว่าเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาเป็นสอง ยูโรกว่าเด้พี่น้องแพง ก็ประมาณ หกเจ็ดสิบบาทสองสามต้น อันนี้ตัดออกมามันร้อนเดี๋ยวมันก็แตกออกมาอีกค่ะ ตัดใส่ตู้แข็งไว้ นั่น ตัดแล้วก็แพ็คล้างดีๆแล้วก็แพ็ค ใส่ตู้แข็ง คนอีสานบ้านเฮาพี่น้องบ่ว่าสิเป็นผักอีตู่เอยหรือก็หรือว่าใบอั่น โหระพานี่น่ะใส่แกงเขียวหวานก็แซ่บ หน้าร้อนผักก็งามค่ะพี่น้อง เห็นพี่น้องลงพี่น้องชาวไทยอยู่ยุโรปเนาะค่ะเพิ่นลงเฟซมาเพิ่นก็ อั่นโชว์สวนผักกันนะพี่น้องแต่กี้แต่แต่กี้น้องก้อยอยู่เมืองไอโทเฟินนะคะอยู่เมืองที่ ที่ผลิตหลอดไฟฟิลิปค่ะพี่น้องก็ปลูกผักคือกันค่ะแต่ว่าเพราะว่าไปเช่าแปลงน้อยๆ ปีละร้อยเหรียญจั่งซี้นะคะร้อยยูโร ผ่านนี้ก็มีเวลาเฮ็ดแหน่บ่มีเวลาแหน่เพราะว่าเพิ่นให้เช่าเป็นปีอะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ มีเวลาเฮ็ดแหน่เจ้าของก็เฮ็ดงานแหน่บ่มีเวลาปลูกจั่งซี้นะคะอันอันนี้เอาปลูกไว้ในในกระถางแบบว่าเอาไว้อยู่ไว้กินพี่นะพี่น้องงามงามเป็นตาออนซอน เปเป้เอ้ยอันเอาหน่อไม้มาแกงใส่แหน่ <laughs> หน่อไม้อยู่เมืองไทยเมืองลาวเพิ่นเป็นหน้าฝนเนาะค่ะพี่น้อง เห็นพวกบ่าวบ่าวโลดเพิ่นไปหาหน่อไม้เมื่อวานนี่โอ้ยน้องก้อยเห็นแล้วออนซอน ก็เลยบอกกับเป้ๆว่า อันเจ้าอั่นต้มไว้ให้กินนำแหน่ยามลงเมือพอได้เจ้าแกงสู่ข้อยกิน เพิ่นว่ามันหลายอยู่ดอกเพิ่นว่า คือคือเดี๋ยวนี้ก็กำลังเสียนหน่อไม้อยู่ว่าซั้นเฮ็ดแต่หน่อไม้อ้างเราเนาะทางนี้ก็ตัดผักอีตู่อ้างคือกัน อยู่อยู่เมืองไทยเมืองลาวนี่มันหลายเดะมันมันเป็นหน้าฝนผักอีตู่เพิ่นมันงาม เขาเจ้าก็ปลูกถิ่มปลูกทุ่มค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยได้ได้เก็บจั่งซี้ดอก เพิ่นบ่ได้ค่อยได้ถนอมคืออยู่เมืองนอกเดะเมืองเมืองไทยเมืองลาว บางเทื่อเขาเจ้าเหลือกิน เขาเจ้าอั่นซื้อมากำหนึ่งมันเหลือจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็โยนถิ้ม บาดนี้น้องก้อยก็นำเก็บมาอีกจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเห็นว่า โอ๊ย แต่มันอยู่เมืองนอกนี่หาสิกินก็ยาก แต่อยู่เมืองไทยมันหลาย กินถิ้มกินทุ่ม มันงาม สวยจริง ๆ นะคะ ผักอีตู่ บาดนี้จักหน่อยมันก็แตกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งรอบสอง แฮ่งมีแดดมางามแดดดีดีนี่แฮ่งแตกไวเด้อค่ะพี่น้อง แฮ่งแดดมาก็แฮ่งแตกดี ว่าแม่นแมงบ้งลงเนาะ <laughs> ผู้บ่รู้ก็สิว่า โอ๊ย แมงบ้งลงบ่ สิว่า คือตัดแนวนี้ ตัดให้มันแตกค่ะพี่น้อง คันบ่ตัดมันก็สิบ่แตก อาการเจ้าของก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ผู้ที่ถามข่าวขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณคุณแฟน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่คอยเป็นห่วงนะคะ ลูกหลาน ถามข่าวถามคราวมา เพิ่นก็โทรมาอยู่ เพิ่นเฮ็ดอัน อันนี้เพิ่นก็โทรมา พาน้องไปฉีดยาฉีดยาเพิ่นก็โทรมา โอ้ ว้าว แดดร้อนมากเลยอะ นี่ค่ะ สบายดีจ้ะพี่น้อง อันสิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะพี่น้อง ฝนตกห่ำโอ้ย ตายแล้ว ฝนตกห่ำบาดนี้ อัน <laughs> ฝนตก บ่ได้เอาอัน คันร่มมานำ ตอนแรกก็ฟ้าแจ้งอยู่เด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย ก็ว่าสิมาย่างให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ อัปเดต อาการเจ้าของ ฝนตก เทิงสิบ่สบายแหน่ ฝนมาตกอีก โอ้ ช่างเป็น บรรยากาศตอนเช้าค่ะพี่น้อง ตัดผักอีตู่แล้ว ก็เออ เส้นทาง อ้าย บ่เห็นรถ ฝนตกห่ำพี่น้องเอ้ย อืม ก็สิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่ง อืม ฝนก็ตกห่ำ ตอนแรกก็แจ้งอยู่เดะ มันมีแดดอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่า อั่น คันแม่นมันบ่มีแดดเราก็บ่ออกมาเนาะ ยามข้อยออกมาแล้วฝนตก สร้างเป็น อันนี้นะคะ ก็จะไปซื้อ แตงมาไว้ตำ แบบอยากกินแนวเผ็ดเผ็ดค่ะ อยากกินแนวเผ็ดเผ็ด ตำแตงต้มไข่จั่งซี้นะ ฝนก็ตก ฝนไม่เป็นใจเลย ฝนมาตกหยังอยู่นี่ ไปตกอยู่นาป่าข้าว อยู่สำโรงกับอยู่ เมืองพีน บ้านเป้เป้พู้น หม้องเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตอนนี้ก็สิบ สิบโมงเช้าแล้วค่ะพี่น้อง คนก็สิหลายแหน่เพราะว่าตามร้านค้าเพิ่นก็กำลังจะเริ่มเปิด ค่ะ ขาย ขายพวกเครื่องเพิ่นนั่นล่ะ ร้านขายเครื่อง คนก็สิพลุ่งพล่านแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ดีแหน่เพิ่นมีแนวกั้ง อันนี้ร้านขายไก่ทอดนะคะ พวกไก่ทอดไก่ย่าง อันนี้ก็สิเป็นร้านเฮ็ดพวกกุญจอกกุญแจค่ะพี่น้อง มีกุญแจ มาเบิ่งสร้อยเบิ่งแหวนเบิ่ง เบิ่งสร้อยเบิ่งแหวน เปียกฝนลุ้นนำกัน อันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้ ผลไม้ เอาบ่ อันนี้ก็จะเป็นพวกกล้วยต่างๆนะคะ แล้วแอปเปิล อันนี้ก็เป็นพวกผัก เราสิมาเอาแตงไปตำ ก็เป็นพวกแตงกวาญี่ปุ่น นี่ค่ะ แตง แตงหน่วยบักใหญ่เลย สองลูกก็พอ อยู่บ้านเราเพิ่นเอิ้นแตงกวาญี่ปุ่น ก็เป็นพวกปาปริก้ อีกลูกหนึ่ง แตงกวา มะเขือเทศมีแล้ว มะนาวเรามีแล้ว ซื้อของบ่ได้จดมาเด้อพี่น้อง จำเอา อ๋อ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาล อันนี้แผนกอาหารเอเชียบ้านเรา อันนี้ก็แผนกกาแฟนะคะ เราขาดบ่ได้ ที่รักนั้นรู้ดีเด้อว่า <laughs> พี่ก้อยขาดไม่ได้เลยกาแฟ ก็ได้อยู่ <laughs> แต่ว่านี่กินมันก็กระปรี้กระเปร่าแหน่เนาะ ชุ่มคอเดะ <laughs> กาแฟเรียบร้อย สบายดีจ้าพี่น้อง ก็เป็นอันว่าซื้อของเรียบร้อยแล้ว อันนี้ร้านผ้าปูที่นอนนะคะ เป็นคนมักซื้อ เดี๋ยวลงเมื่อสิจัดอีก เพราะว่าเห็นสีงามๆมักแบบออกขาวๆ ขาวๆ แล้วก็สีออกขาวๆฟ้าๆแหน่นะคะพี่น้อง เพราะว่าซื้ออันหนึ่งไปปูไว้บ้าน อันหนึ่งไปปูบ้านเป้เป้ จะซื้ออีกสักสอง เพราะว่ามันงาม แล้วก็เฮามีเนื้อผ้ามันดีกว่าอยู่ทางบ้านเรา มันเย็นดี เพราะว่างานแม่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นร้านดอกไม้นะคะ ร้านดอกไม้ มีแต่ดอกไม้งามๆพี่น้อง เห็นแล้วก็สะออนเด้ มาซื้อกับข้าวเรียบร้อย คลิปนี้ก็สิฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้อง ก็สิเร่ง เพราะว่าย้านฝนตกเนี่ยคือจั่งแจ้งมาอีกอะ ฝนนี่ก็แต่แม่นตั๋วเนาะ คลิปนี้น้องก้อยฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้อยู่ดีมีแรง พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ก้อยเป้เรืองแสน แล้วก็พร้อมกับคุณชายเป้บ่าวลาวบ้านนา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ สวัสดีจ้า